ดีและทักทาย เอฟ ซี ที่กำลังรับชมช่องแม้วฟินแลนด์ Chanel กู้คนนะเจ้า เดี๋ยวเรามาต้วยกันพอว่า วันนี้แม้วเข้าป่าหาเห็ดมันจะหมานขนาดไหนเนาะว่าทำไมแม้วถึงชอบเข้าป่าตึงวันนะเจ้า ลับตาลงที่ใดก็หันกะเห็ดเต็มป่านะเจ้า นี่เด้อหมานขนาดนะเจ้า เดี๋ยวเราจะให้ภาพบรรยายเนาะ มาพอต้วยกันเด้อว่าป่าเป็นยังไงนะเจ้า แล้วเขาจะหมานเฮ็ดขนาดไหน เดี๋ยวมาพอต้วยกันเด้อจ้าเขามาต้วยกันมาเก็บเฮ็ดต้วยกันเด้อกำลังมาถึงป่าก็มาแล้วนะเจ้า ป่านี้มาทีไรบ่เคยผิดหวังนะเจ้า พอละเอ้ยงามขนาดนะเจ้า อันนี้ต้องอันขาลงลึกนะเจ้า ต้องขูดเถียน้อยเด้อเจ้าพ่องก็ว่าอีหยังไม่เยแม่บ่ใส่ถุงมือนะเจ้า ถ้าใส่ถุงมือแล้วมันจะติดนะเจ้า ก็เลยบ่ถนัดที่จะใส่ถุงมือเนาะ ใจมือควักเอาเด้อ นี่นะเจ้า ถ้าเขาบ่ควักก็หักได้กะอันตั้งบนนะเจ้า เขาอยากจะเอาขาที่มันลงลึกเข้าไปตัวข้างในนะเจ้า ก็ต้องเอามือควักลงไปเห็นน้อย โอ้ยหมานขนาดนะเจ้า เห็ดผึ้งตัวนี้ถ้ามันได้ออกแล้วมันอยู่ติดติดกันหลายดอกเนาะ พยายามควักเอานะเจ้า เอามีดมาอยู่นะเจ้า แต่จะควักเอาเนาะ เพราะว่ามือแหมข้างหนึ่งกำกล้องนะเจ้า แหมข้างหนึ่งก็ควักเอานะเจ้า ก็เลยจะต้องอันนี้ เดี๋ยวก่อยมาตัดขาเอาทีหลัง ไปตั้งใดก็เจอกับเห็ดอันกำลังออกนะเจ้า อันนี้หนอนกินแล้วนะเจ้า เห็ดตัวนี้หนอนมักขนาดนะเจ้า เป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะ ถ้าเขาไปถึงเขาก็ต้องพาทำเลยนะเจ้า ถ้าเขาบ่ทำกินเลยก็เอาไว้ค้างคืนบ่ได้นะเจ้า เห็นผูกหนอนจอบหมดนะเจ้า พอละหมานขนาดนะจะไปเหลียวไปตั้งใดก็มีกับเห็ดผึ้ง เขาจะให้ภาพบรรยายเด้อ มาพอไปตุ้ยกันนะเจ้าว่าหมานขนาดนี้นะเจ้า อันนี้ขากันอ่าขากำลังอวบๆเลยนะเจ้า ยิ่งถ้าเขาไปเจอดอกใหญ่กว่านี้นะเจ้า ดอกหนึ่งก็แกงได้อันหม้อหนึ่งเลยนะเจ้า ดอกนี่ใหญ่ขนาดนะเจ้า มาแล้วก็ตื่นตาตื่นใจทุกทีนะจ๊ะ บอกว่าไปป่าไหนก็ช่วงนี้ก็มีเห็ดผึ้งฝนกำลังตกนะเจ้า เห็ดก็กำลังออก อันนี้กำลังแกงล้ำเลยนะเจ้า กำลังแกงหวานๆเลยเนาะ คนไหนที่ชอบเข้าป่าก็มาพอไปเตยกันก็ไม่เยแม้ว่าป่าเป็นยังไงนะเจ้า เนี่ยแมวถึงชอบเข้าป่าตึงวันตึงวันนะเจ้า ยิ่งถ้ามาหันเห็ดจะอี้แล้วก็เอ้ย ใจก็อยู่กับป่านะเจ้า ถ้าเราบ่พอดีๆก็จะบ่ค่อยหันเนาะพอลอ อันนี้ต้องเพราะว่าใบไม้มันเริ่มหน้าหนาวแล้วนะเจ้าใบไม้ใบเหลืองๆก็เริ่มมาปกคลุม นี่โอ้ยหมานขนาดเปื้อนหันก็เจ้า นี่นะปกอยู่ตรงใบไม้นะก็มีนะเจ้าต้องก้อยๆพอเด้อมันถึงจะมองหันนะเจ้า มาก็ก้อยพอเฮ็ดไปด้วยกันเด้อ มาเก็บเห็ดจะอีม่วนขนาดนะเจ้ามาคนเดียวนะเจ้ามาป่าตึงวันนะเจ้าช่วงนี้กำลังตุ้มๆเลยเด้อนี่นี่นี่อันนี้เปิ่นฮ้องว่าเห็ดอ่าผึ้งขาลายนะเจ้านี่ก็ออกเป็นยุมเป็นยุมเหมือนกัน มาปีนี้แล้วเจ้าที่แม่เยแมวอ่ามาป่าทุกวันเนาะมาอยู่นี่เป็นอย่างที่บอกสิบกว่าปีนะเจ้าบ่เคยอ่าที่จะมาเจอป่าอย่างอี้ตลอดเนาะเพราะกูเตือนี่บ่ได้มาหาขายนะเจ้ากูเตือนี่จะมาเก็บไปแจกเพื่อนก็มาพอประดิประเดี๋ยวก็ปิกนะเจ้าแต่วันนี้อ่ารอบนี้นะเจ้ามาปีนี้เฮ็ดก็ว่าจะตั้งใจหาเฮ็ดขายนะเจ้าโอ้ยปีนี้ก็เลยเข้าป่าเก็บจะตึงวันพอมาเจอเฮ็ดมันมานจะอี้นะเจ้ามาพอลอหันไปตังใดก็มีแกเฮ็ดเฮามาเก็บบ่เมินนะเจ้าเฮาก็ได้เต็มถังแล้วเนาะนี่ขาวอวบเลยนะเจ้าแหมที่มันแตกอีก็ข้างในก็ยังกินได้อยู่นะเจ้าก็มาปาดเอาอันอันนี้ออกยังบ่มีหนอนนะเจ้ายังแข็งๆอยู่เนาะนี่ต้องพอดีๆเด้อใบไม้ปกคลุมไปเหียนะเจ้าใบไม้ปกคลุมตัวเห็ดนะเจ้าเฮาต้องพอดีๆเฮาถึงจะหันตัวเห็ดเนาะป่าก็โล่งๆอย่างอี้อย่างที่บอกนี่เจ้าเป็นป่าอย่างอี้ก็เลยชอบมาเข้าป่าตึงวันตึงวันนะเจ้านี่พอถ้าเจอดอกใหญ่ๆจะอี้เนาะดอกเดียวก็ได้เต็มหม้อนะเจ้าเอ้ยม่วนขนาดเด้อคนไหนที่ชอบเข้าป่าหาเห็ดนะเจ้ามาพอป่าไปตึกกันก็มียายแมวเด้อนี่พอเหลียวไปตั้งใดก็มีกะเห็ดอันนี้หนอนกินแล้วนะเจ้าคงจะบ่เอาเนาะเขาจะเลือกเอาที่หนอนมากินนะเจ้าพอละพอไปตั้งใดก็มีกะหัวใหญ่ๆนะเจ้า ถ้าขาวๆจีอี้เฮากำจีอี้มันนิ่มแล้วนะเจ้า ถ้ามันนิ่มเฮาก็จะบ่เอาเนาะ เฮาจะเลือกเอาตี้เฮากำแล้วยังขายังแข็งๆอยู่นะเจ้า เห็ดเบื่อนี่ก็งามขนาดนะเจ้า ตี้มาส่งให้เปื้อนๆเฮาผ่อ เพราะว่าหันว่ามันงามงามนะเจ้า ก่ำลังออก แม้จะเป๋นเห็ดเบื่อแต่ก็สวยงามนะเจ้า ก็เลยเก็บภาพมาฝากหื้อเปื้อนเฮากั๋น ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะเจ้า ตี้ติดต๋ามแม้วมาตลอดนะเจ้า นี่เฮามาแป๊บเดียวก็ได้เกิ่งถังแล้วเนาะ